สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับเรามาวิเคราะห์พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์ที่สามนะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อ หนึกนุ่มนะครับโทนขาวนะครับถือว่าสวยงามมากพิมพ์ทรงนั้นจะเป็นพิมพ์ที่ค่อนข้างล่ำสันนะครับแล้วก็เส้นซุ้มหนาใหญ่นะครับ ล่ำสันมากองค์พระล่ำสันนะครับเป็นบล็อกหลวงวิจารณ์เจรไนนะครับเป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้มนะพี่น้องครับเห็นไหมครับ เกศทะลุซุ้มนะฮะ สวยงามนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ ปรากฏลักษณะคราบขาวๆลักษณะนี้จะเรียกว่าแป้งโรยพิมพ์ก็ได้หรือว่าแคนไซต์ก็ได้นะครับนี่ฮะคราบขาวๆนี้นะฮะ นี่ครับนี่เห็นไหมครับด้านข้างก็สวยงามครับ หลังก็สวยงามมากนะครับนี่เรียกว่าหลังเรียบนะครับแต่ความจริงอาจจะมี ลักษณะของพื้นนะครับที่มีการเป็นการยุบการย่นนะครับเป็นลักษณะหลุมโลกพระจันทร์น้อยๆเต็มไปหมดนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาดูนะครับวิเคราะห์ลงกล้องดูนะครับ นี่ครับ นี่คือเกศทะลุซุ้มเห็นไหมครับเกศพ้นขึ้นไปเห็นไหมครับ เกศค่อนข้างตรงนะครับใบหน้าออกเป็นรูปไข่นะเป็นรูปไข่นะครับ หูซ้ายชัดเจนเห็นไหมครับแต่หูขวาไม่ปรากฏนะครับ มีเส้นคอชัดเจนครับเห็นไหมครับเส้นคอ ลักษณะหน้าอกนะครับเป็นลักษณะอกวีนะครับเอวผาย นะครับ slope นะครับตรงซอกแขนซ้ายนะครับ ก็ถือว่าสวยงาม ลักษณะรักแร้ซ้ายสูงไหล่ซ้ายปัดกิ่วนะครับมีเส้นเชื่อม จากแขนนะครับด้านซ้ายมาที่เข่าเห็นไหมครับ ขาซ้ายโผล่ลางๆนะครับเห็นไหมครับลักษณะคราบแป้งโรยพิมพ์ขาวๆสวยงามมากนะครับเห็นไหมครับติดแน่นนะครับติดแน่นล้างไม่ออกนะฮะ เนื้อนั้นหนึกนุ่มมากนะพี่น้องที่รักครับนี่ครับสวยงามจริงๆนะครับสวยงามมากนะครับ ฐานฝั่งนี้นะครับก็จะมีความป้านนะครับขณะเดียวกันฝั่งขวานะครับก็จะแยกแหลมเข้ามุมนะครับเห็นไหมครับ ลักษณะขอบนะฮะเจอเม็ด ซุ้มกอเห็นไหมครับสีแดงๆนะ มีปริแยกนะครับเล็กน้อยนะครับเห็นไหมครับ มีความสวยงามเป็นธรรมชาตินี่ครับ นะครับหลังก็สวยนะครับเป็นหลังเรียบ แต่ขณะเดียวกันนะครับก็มีเม็ดมวลสารนะครับมีลักษณะของ การยุบการย่นการเซตการหดตัวให้เราได้เห็นนี่ครับ ก็ไม่เรียบซะเลยใช่ไหมฮะมีมวลสาร นะฮะให้เราได้เห็น ถือว่างดงามมากนะครับนี่ครับเป็นอีกหนึ่งบล็อกแม่พิมพ์ที่สวยงาม นี่ครับ สวยไหมครับพี่น้องครับ นี่คือด้านหลังนะฮะ นี่ครับพาพี่น้องส่องดู นี่ฮะ จับให้ชัดๆนี่นะครับเห็นไหมครับ นี่สวยงามนะครับ นี่ครับเนื้อ